สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวทุ่ง บ่าย 3 โมงจ้ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงกลองวัดป่าบ่จ้ะ มองมองมองน่ะ เสียงระฆังของวัด บ่าย 3 โมงพอดี อันนี้ข้าวนาแล้งจ้ะ ข้าวนาแล้งของตาเพิ่นเฮ็ด เจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอก พามาเบิ่ง พอดีฝนตกเมื่อวานมีน้ำ ก็งามของเราอยู่จ้ะ อันนี้เพิ่นเป็นสาปลา ปลาดุกของอ้าย อ้ายเลี้ยงปลาดุก ปลาดุก นี่ยามแล้งนะจ๊ะ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนี่ แบบหนัก ก็จะได้น้ำมาหลายแน่ ย่างเล่นทุ่งเนาะจ้ะเนาะ ชมบรรยากาศทุ่งนา <coughs> นี่ก็อีกสาหน่วยหนึ่งจ้ะ สาน้อยเลี้ยงปลานิลของอ้าย มีเถียงนาน้อย เวลามาเกือปลา โอ้ เห็นผักบุ้งบ่จ้ะ ผักบุ้งนี่ว่ามันสิตายเบิดเลย สงสัยปลากินค่ะนี่ เห็นบ่ น่าจะเป็นปลากินนะ เป็นลักษณะนี้ บ่มีใบแล้วนะ ปลาตอดกินใบหมด เป็นผักบุ้งนะคะนี่ เป็นสาปลานิลจ้ะตัวนี้ ปลานิลกับปลาปาก ปลาปาก ทั้งคนไทยก็จะเอิ้นปลาตะเพียนนะคะ หน่วยคือบักโมนะจ๊ะนี่ หน่วยน้อยๆ จะเป็นหมากอีหยังเด้อค่ะนี่ บ่จักคือกัน เป็นเครือเต็มหนึ่งอยู่แถวนี้ หน่วยคือบักโมนี่ โมน้อย คือจะกินบ่ได้หรอกค่ะนี่ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ อยู่ริมสา จะเต็มหนึ่ง จักเขาเอิ้นว่าหยัง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเบิ่งได้จ้ะ หน่วยน้อยๆ หน่วยคือบักโมนี่ แต่ว่าหางบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ จ้ะ ตะไคร้ข้างสา ต้นมะเขือพี่น้อง ตำบักหุ่งก็มาเด็ดเอานี่ละจ้ะ บ่ได้ไปซื้อนำตลาดเด้อ มีข่าเนาะค่ะเนาะ มีต้นข่า อันนี้มะเขือ อันนี้ตะไคร้นะคะ นี่ตะไคร้ ปลูกไว้ริมรั้ว อันนี้ก็ต้นกล้วยกำลังออกดอก ดอกปีแบบใหญ่นะคะนั่น เห็นบ่จ้ะ ใบมันจะบางๆ เนี่ย กำลังออกดอกนะคะนั่น จ้ะ จะเป็นพันธุ์หยังล่ะ ต้นบักใหญ่หนึ่ง อ้ายลาวปลูกไว้ อันนี้เราจะบรรยากาศเฮาเนาะ ได้ยินเสียงเขียดจะนาน้อยบ่น้อจ้ะ อยู่ทุ่งนาเฮา ได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นเนาะค่ะ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ มันก็เฮ็ดให้บ่จักกบจักอึ่งออกมาสนั่นเนาะจ้ะ นี่เห็นฮอยบ่จ้ะนั่น พากันมาจับกันเมื่อคืนนี่ เห็นไหม แถวนี้ จับอึ่ง ฝนตกใหม่ อึ่งกบก็จะออก อึ่งก็จะออก อึ่งเผานะคะ พากันได้พอได้ต้มอยู่จ้ะ ฟังเสียงเขียดจะนาน้อยฮ้องแอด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  อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาของญาติข้างกันนะคะ น่ะ ทุ่งนาอยู่ข้างกัน เพิ่นเลี้ยงปลานิลขาย เลี้ยงลูกปลานิลขาย ส่งไปทางลาวพุ้นล่ะจ้ะ นี่ บ่อพวกนี้เพิ่นก็จะเอาลงเป็นบ่ออนุบาลปลานิลนะคะ จะส่งลงเขตลาวพุ้นล่ะจ้ะนี่ น้ำที่ขังอยู่นี่บ่แม่นน้ำฝน จะเป็นน้ำมาจากทางน้ำมูลนะคะ เป็นคลองน้ำ เป่งน้ำมา บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวนะคะ ข้าวนาแล้งนะจ๊ะ นี่บ่แม่นข้าวนาปี หญ้าก็จะสีหลายแน่เนาะค่ะเนาะ ข้าวนาแล้งจ้ะ มาทุ่งนาก็จะมีงัวเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านๆเฮา โดยส่วนใหญ่แล้ว ชาวบ้านเฮาก็จะเลี้ยงงัว เป็นอาชีพเสริมนะคะ จะสดชื่นจั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นทุ่งนาสีเขียวแล้วก็สดชื่น เป็นการผ่อนคลายชนิดหนึ่งนะคะ เวลามาเที่ยวทุ่ง บรรยากาศก็จะดีค่ะ เห็นสีเขียวแล้วก็สดชื่น สบายหูสบายตานะคะเนาะ